ไตรลักษณ์ลักษณะสามอาการที่เป็นเครื่องกำหนดหมายให้รู้ถึงความจริงของสภาวะธรรมทั้งหลายที่เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นสามประการได้แก่ 1. อนิจจตาความเป็นของไม่เที่ยง 2. ทุกขตาความทุกข์หรือความเป็นของคงทนอยู่มิได้ 3. อนัตตาความเป็นของมิใช่ตัวตนลักษณะเหล่านี้มีสามอย่างจึงเรียกว่าไตรลักษณ์ลักษณะทั้งสามเหล่านี้มีแก่ธรรมที่เป็นสังขตะคือสังขารทั้งปวงเป็นสามัญเสมอเหมือนกันจึงเรียกว่าสามัญลักษณะไม่สามัญแก่ธรรมที่เป็นอสังขตะคือวิสังขารซึ่งมีเฉพาะลักษณะที่สามคืออนัตตาอย่างเดียวลักษณะทั้งหลายเหล่านี้เป็นของแน่นอนเป็นกฎธรรมชาติมีอยู่ตลอดเวลาจึงเรียกว่าธรรมนิยามพระบาลีในพระไตรปิฎกเรียกว่าธรรมนิยามส่วนไตรลักษณ์และสามัญลักษณะเป็นคำในยุคอรรถกถา